ซื้ออาหารเปียกกับพ่อนะ เอารองเท้าใส่รองเท้าแป๊บนึง ไปเริ่มเถอะ เราเสนอหน้าเก่งชนะหืม โกโก้ กินอาหารเปียกก็เปล่า เท่นถามอีก ใครกินนะฮะนั่นโอ้ อ่าโอเคโอเคมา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  อ่าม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 าแล้ว อ่ะมาแล้วอยู่นี่อาหารเปียกอยู่นี่ อ่ะนั่งรอนั่งรอก่อนแล้ว นั่งรอแล้ว นั่งลง นั่งลง แล้วนั่งลง นั่งลงอ่ะไม่นั่ง นั่งลงยัง นั่ง ก็นั่งลงก่อนสินั่งลงนั่งลงเร็วนั่งลงเออโอเคพี่ม่อนนั่งแล้วโกโก้นั่งเร็ว นั่งลงเร็วนั่งลงเร็ว อ่ะนั่งลงสิลูกอ่ะนั่งลงนั่งลงนะเออนั่นแหละนั่งลงแล้วโอเคกิน อ่ะพี่ม่อน โอเคกินให้อร่อยนะ อืม มันแซ่บใช่ไหมโกโก้ ดูความต่างระหว่างโกโก้กับพี่ม่อนนะครับเวลากิน ดูดีๆ โกโก้มันเป็นแมวจรมาก่อนอะแล้วพี่ม่อนมันเป็นแมวฟาร์มอะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแมวจรกับแมวฟาร์มมันกินต่างกันหรือเปล่า แต่คือโกโก้มันกินแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆพี่ม่อนเขาก็ใช้ลิ้นดันๆเอาเขาไม่ได้ฟันเคี้ยวหรอกเขาใช้ลิ้นดัน ส่วนโกโก้นั้น มันแดกถ้วยได้มันแดกไปแล้ว โอเคบ๊ายบาย